ดาวพุธเดินหน้าในราศีธนูแล้วนะคะ ส่งผลต่อการเจรจาการสื่อสารการงานความคิดของคนทั้ง สิบสอง ราศีในช่วง สิบหก ธันวาถึง เจ็ด มกราคมต้อนรับปีใหม่ค่ะ เรื่องที่หนึ่งคือส่งผลต่อพวกลัคนาราศีเมถุนแล้วก็กันโดยตรงนะคะ เนื่องจากดาวพุธเป็นดาวเจ้าลัคนา เพราะฉะนั้นจากที่คุณเดินเพี้ยนๆเดินถอยหลังมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะคะ ตอนนี้เดินหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับที่สองก็คือชาวราศีกันและราศีธนูค่ะ สองราศีนี้จะส่งผลโดยตรงกับเรื่องของการงานอาชีพนะคะ โดยเฉพาะคนที่ต้องการเจรจาจะเจรจาสื่อสารเพื่อหวังผลด้านการงานต่อรองขอ offer ปรับเงินเดือนเพิ่มเติมการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือลักษณะของการที่คนทำงานเป็นเซลล์อาชีพที่ต้องใช้ปากในการเจรจาสื่อสารอาจารย์มองว่าจะเป็นบวกมากๆถ้าคุณทำในช่วงตั้งแต่
Wow.
สิบหก ธันวาจนถึง เจ็ด มกราคมนี้ค่ะ อันดับที่สามก็คือชาวลัคนาราศีเมถุนแล้วก็มีนนะคะสองราศีนี้เดินหน้าแล้วเหมือนกันนะคะซึ่งจะส่งผลโดยตรงกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เนื่องจากดาวพุธเป็นดาวเจ้าปัตตานิเรือนความรักคุณนั่นเองเนาะเหมาะมากเลยในช่วงนี้กับการประนีประนอมเจรจาเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะใครที่มีปัญหากันอยู่ก็เข้าไปงอนง้อตอนนี้อาจารย์มองว่าจะส่งผลดีกับตัวคุณค่ะอีกนัยยะหนึ่งนะคะสองราศีนี้เมถุนกับมีนถ้าใครเกี่ยวข้องกับการเจรจากับคนในครอบครัวนะคะเรื่องของที่ดินบ้านอสังหาริมทรัพย์หรือแม้กระทั่งคนที่ทำธุรกิจในด้านนี้อาจารย์มองว่าเป็นบวกกับคุณในช่วงนี้ค่ะอันดับที่สี่นะคะชาวพฤษภแล้วก็ชาวพิจิกนะคะสองราศีนี้เกี่ยวพันกับเรื่องการเงินโดยตรงนะคะจากพลังงานดาวพุธในราศีธนูการเจรจาด้านการเงินการพูดคุยต่อรองการลงทุนหรือความคิดวางแผนในด้านการเงินเนี่ยจะเป็นบวกกับสองราศีนี้มากเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เหมาะมากกับการที่จะเจรจาเพื่อหวังผลทางการเงินนะคะอันดับที่ห้านะคะชาวราศีเมษและชาวราศีตุลนะคะสองราศีนี้จะเกี่ยวพันกับเรื่องของการเดินทางนะเรื่องของกฎหมายคดีความการเจรจาการสอบการต่างประเทศใดๆถ้าต้องการจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางความคิดการเรียนหรือแม้กระทั่งการค้าขายออนไลน์นะการค้าขายระหว่างประเทศใดๆนำเข้าส่งออกธุรกิจแบบนี้ดีมากๆกับการเจรจาต่อรองในช่วงนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์มากคนที่เป็นทนายความเกี่ยวพันกับกฎหมายข้าราชการช่วงนี้ก็ส่งผลดีกับคุณเช่นกันค่ะอันดับที่หกนะคะชาวลัคนาราศีกุมค่ะดาวพุธโคจรในเรือนสิบเอ็ดของคุณเนี่ยส่งผลต่อการตั้งเป้าหมายความฝันมันเหมาะมากเลยนะคะช่วงนี้ในการที่จะวางแผนตั้งเป้าหมายความฝันแล้วคุณจะเกิดไอเดียแปลกใหม่ที่สร้างสรรค์มากๆนะคะหรือคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์อยากจะช่างสร้างชื่อเสียงให้ปรากฏแก่สาธารณชนคุณก็ควรเอาตัวเองออกกล้องออกสื่อใดๆจะส่งผลดีมากเลยค่ะอันดับที่เจ็ดค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะพลังงานนี้จะส่งผลต่อความคิดสร้างสรรค์ความบันเทิงสนุกสนานอารมณ์ขันนะชาวสิงห์หลายคนจะใจกว้างมากเลยในช่วงนี้นะการแข่งขันการเสี่ยงแต่ก็ระมัดระวังแล้วกันนะคะอันดับที่แปดค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะเป็นตำแหน่งที่ดีมากเลยในช่วงนี้ถ้าคุณจะกลับมาจัดการเรื่องของสุขภาพจัดระเบียบการงานจัดระเบียบชีวิตของตัวคุณเองนะคะมันเยี่ยมมากในการที่จะลง
Wow.
detail ในการใช้ชีวิตและการงานที่คุณทำอาจารย์เชื่อว่าหลังจากดาวพุธออกจากราศีธนูแล้วหลังเจ็ดมกราคม ชาวกรกฎจะเป็นคนที่มีระเบียบวินัยด้านของการงานและก็ความคิดด้านสุขภาพสุดๆเลยค่ะสุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะดาวพุธอยู่ในเรือนที่สิบสองของคุณบ่งบอกว่าในช่วงนี้คุณอาจจะพูดน้อยลงเหมือนคนขาดอิสระในการเจรจาการสื่อสารเนาะบางทีคุณอาจจะต้องการความสันโดษมากขึ้นหรือหลายๆคนที่มีความลับต้องรักษาความลับแล้วเก็บความลับอันนั้นไว้กับตัวเองนะคะก็ต้องดูดีๆแล้วกันช่วงนี้เหมาะกับการที่ความคิดคุณจะได้ตกผลึกกับตัวเองนะคะชาวมังกรค่ะใครเป็นสิบสองราศีไหนบ้างพิมพ์ให้อาจารย์สิคะแล้วดูว่าดาวพุธดาวการสื่อสารโดยตรงเนี่ยจะส่งผลอะไรกับคุณบ้างนะคะ